โลกเต็มไปด้วยความผันผวน ความไม่แน่นอน ความสลับซับซ้อน ความคลุมเครือ หรือที่เรียกกันว่า VUCA World ในสถานการณ์ VUCA World นี้ องค์กรต่างๆ ต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการบริหาร เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือปัญหาเฉพาะหน้า และการวางแผนเชิงรุก ให้มีระบบการสนับสนุนการตัดสินใจที่รวดเร็ว แม่นยำ ด้วยการจัดระบบและกลไกต่างๆ ให้สามารถสนับสนุนความเร็วในการตัดสินใจ การควบคุมสถานการณ์ ตลอดจนการทำงานเชิงรุก ผู้นำในยุค VUCA World จึงจำเป็นที่ต้องตระหนักถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลง วางแผนสร้างเครื่องมือทางการบริหารขึ้นมารองรับ เพื่อให้องค์กรสามารถรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์อำนวยการฉุกเฉิน Emergency management center คือหนึ่งในเครื่องมือของผู้บริหาร เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินขององค์กรยุคนี้และยุคหน้า ด้วยการใช้ เอ ไอ ในการจำลองสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น แล้วสร้าง scenario ในการป้องกันและแก้ไขไว้ก่อนล่วงหน้า การออกแบบให้สามารถสนองฟังก์ชันการใช้งาน การตอบสนองต่อกลยุทธ์ และยุทธศาสตร์ขององค์กร ตลอดจนรูปแบบที่เป็นอัตลักษณ์ขององค์กร จึงเป็นหัวใจสำคัญตั้งแต่เริ่มออกแบบโครงการ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทั้งด้านแสง เสียง ภาพ อะคูสติก และความสวยงาม ตลอดจนการอยู่อาศัยที่ดี ผ่อนคลาย สะดวกสบาย รองรับการใช้งานในสภาวะเคร่งเครียด และกดดัน ได้อย่างต่อเนื่อง กับการใช้งานในรูปแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด การควบคุมกระบวนการในการออกแบบ นอกเหนือจากงานตกแต่งภายใน และงานระบบประกอบอาคารแล้ว หัวใจสำคัญอยู่ที่การออกแบบระบบอะคูสติกและเสียง เครื่องมือในการออกแบบ มาตรฐานในการออกแบบ การจัดทำเอกสารประกอบแบบ ตลอดจนกำหนดขอบเขตงานหรือ ที โอ อาร์ เพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุครุภัณฑ์ และผู้รับเหมาที่มีคุณสมบัติตรงตามแบบแปลน เพื่อให้เชื่อมั่นได้ว่า องค์กรจะได้ผู้มีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์มาก่อสร้างโครงการได้อย่างบรรลุเป้าหมาย การควบคุมกระบวนการในการก่อสร้าง เริ่มตั้งแต่การวางแผนงานก่อสร้าง การตรวจอนุมัติวัสดุครุภัณฑ์ และออกแบบก่อสร้าง การทดสอบวัดค่าทางเสียง และอะคูสติกระหว่างก่อสร้าง การปรับแต่งระบบและทดสอบการใช้งาน ตลอดจนการฝึกอบรมการใช้งาน และการรับประกัน การบำรุงรักษา หลังจากส่งมอบงาน เหล่านี้เป็นความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะด้านที่ผู้บริหารองค์กรต้องคำนึงถึง ทีมงานของบริษัท AVL Design ขอขอบพระคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่มอบความไว้วางใจให้บริษัทออกแบบและบริหารโครงการนี้